มูหะมัดนอร์ มะทาก็ลงพื้นที่ไปไปเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจกับผู้ประสบเหตุนะครับแล้วก็ฝากไปถึงกระทรวงมหาดไทยหน่วยงานหลักเลยที่ต้องดูแลความปลอดภัยและดูแลเรื่องของการอนุญาตในการจัดตั้งโรงงานโกดังสั่งกำชับทุกจังหวัดเร่งดูแลเรื่องของการเก็บพลุดอกไม้ไฟเก็บประทัดในกลุ่มชุมชนนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เจ้าของเนี่ยก็จะตั้งโกดังในชุมชนซึ่งกลัวว่าจะกลายเป็นผลกระทบในวงกว้างแบบนี้อีกและที่สำคัญหลังจากนี้ต้องมีมาตรการป้องกันดูแลความปลอดภัยให้กับชีวิตประชาชนครับ
กระทรวงมหาดไทยคงต้องเร่งรัดสำรวจ แล้วก็ หามาตรการป้องกันไม่ให้เหตุเกิดขึ้น แบบนี้อีกนี้ถ้าหากว่า สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นอยู่ใกล้ชุมชนใกล้โรงเรียนแล้วก็เกิดระเบิดช่วงที่นักเรียนอยู่จะเสียหายมากกว่านี้อีกเพราะฉะนั้น คงต้องไม่ใช่มาสำรวจที่นี่อย่างเดียวคงต้องสำรวจทั่วประเทศและหาทางป้องกันไว้ทั่วประเทศเลยเพราะว่าอันตรายเกิดขึ้น
ด้านเลขาธิการพรรคประชาชาติค่ะพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเดินทางไปด้วยนะคะตั้งคำถามแบบนี้เลยจะเยียวยาชาวบ้านยังไงถ้าเกิดเยียวยาตามระเบียบกฎหมายอาจจะน้อยไปหรือเปล่า
อืม
มันดูแล้วไม่เพียงพอกับความเดือดร้อนของประชาชนคุณผู้ชมดูความเสียหายค่ะ
บ้านทั้งหลังอ่ะ
ไม่มีที่จะอยู่บางครอบครัวสูญเสียห้าชีวิตนะ
เออ ใช่
ห้าชีวิตนะคะแล้วแนะนำแบบนี้เลยตั้งคณะกรรมการกลางขึ้นมาตรวจสอบไหมเจ้าหน้าที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่าอย่างที่คุณรชุนตั้งคำถามนะคะปล่อยปละละเลยหรือเปล่าแล้วรัฐจะเยียวยาเท่ากรณีปกติหรือต้องเพิ่มเป็นกรณีพิเศษถ้าเกิดว่าส่วนหนึ่งมันเป็นการกระทำจากเจ้าหน้าที่ที่ปล่อยปละละเลยด้วย
อ่ะเพราะฉะนั้นย้ำนะครับวันนี้เนี่ยมีรายงานก็คือทางเจ้าของโกดังนะครับโทรศัพท์มาหาตำรวจในพื้นที่
ครับ
บอกว่าเช้าวันนี้จะมารับทราบข้อกล่าวหาแต่ไม่แน่ใจว่าประสานงานมาแล้วเนี่ยจะมาจริงหรือไม่และจะมาในช่วงเวลาไหนบอกเช้าอาจจะมาเย็นมาบ่ายหลบนักข่าวก็ได้เพราะตอนนี้กำลัง
ค่ะ อืม
ครับ
เป็นข่าวดังไปทั่วประเทศอยู่นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวตามความคืบหน้ากัน